อุกใจบ่แต่ละมือแบบเราเห็นสถานการณ์ใน
อุกใจกลางคืนนอนเราบ่หลับ อุกหลาย
ในครอบครัวเรานี่เนาะ
โดย
อ่ามันโหแบบอ่าสถานการณ์แบบว่ากับพ่อแบบพ่อนั่นเนี่ยมันเห็นมันปวดหัวเนาะ
อืม
โดย มื้อวานนี้ก็บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ
เบิ่งลูก เจ้านะ
โดย
อืมให้ลูกได้จะป้อนเขาอยู่บ่
ป้อน
กินกับหยังลูกอ๋อ
ตอนแม่ยังก็แม่บอก แม่เมื่อยแต่บอกแหละ แต่ว่าเขาก็ว่าถิ้มแล้วอยากเฮ็ดแนวใดก็แล้วแต่
เขาโทรมาบอกทั้งปู่ทั้งย่าบ่
โดยมอบให้ โดยมอบให้กองหลอนโลด คันมันบอกบ่ฟังปู่ย่าเว้า
อืม
อืมเพิ่นมีแต่ว่ามอบให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อยากเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ด
โดย
โอ้อืมอืม
ไปเลาว่าดินอิหยังเลาก็สิขาย
สิขายฮอดดิน
สิขายเบิด
ดินเรือนที่อยู่นี่บ่
แล้วสิไปอยู่ไสเอ้า
อา
แล้วกูสิมาอยู่นำพ่อนำแม่กูให้ ให้สูหาบ่อนอยู่ใหม่เลาว่ะ
โอ
เอ้อ
อ้าวอย่างเนาะเบิดกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันอีกแล้วกับช่อง YouTube น้องผัดไช Channel คือเก่าพี่น้องเนาะอ่าหลังจากที่ว่าเมื่อเช้านี้เขาไปหาทางอ่าพ่อแก้วเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เลยว่าแวะเวียนเข้ามาหาน้องไม้เมื่อวานนี้ครับบ่ได้มาหาน้องเพิ่นพี่น้องเนาะคือว่าได้ยินข่าวว่าพ่อก็ติดกินเหล้าอีกแล้วพี่น้องเนาะ เมาหนักเลยพี่น้องเอ้ยวานนี้ก็ไปนอนทั่วที่บ่วานนี้พี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้คือว่าได้ยินว่าอัน อันอิหยังชาวบ้านเพิ่นเอาเงินค่าประกันภัยบ่มาให้พี่น้องเนาะแต่พอเพิ่นก็คือว่าญาติเอานำลูกพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวสิเข้าไปถามน้องหมายเพิ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปหาน้องเพิ่นนำกันเลยพี่น้องเนาะไปอืมอ่าหมู่เวียงเพิ่นพี่น้องอ่าสบายดีเด้อน้องหมายกับบ่เวียง
สบายดีเด้อ โดย อ่า
อืม
แต่ว่ายังบ่ได้ตื่นเดี๋ยวนี้น่ะเนาะ
หาก็นอนหว่างกี้นี้
มาจักโมงเพิ่นมาเช้านี่
เพิ่นมาประมาณสี่โมงนี่แหละ
สี่โมงเช้า
โดย
มาสี่โมงเช้าได้ไปอีกตื่นแจ้งมาได้ไปอีก
โดย
อืมอืมคือสิบ่ได้ตีดอกผ้ามีดคนนี่เนาะ
บ่ได้ตีแล้ว
อืม
อ่าเพราะว่าอัน ถ้า FC เพิ่นก็อยากให้เฮาอั่นสั่งหรือว่าทางผู้ใหญ่อยู่นี่เพิ่นก็อยากซื้อนำอยู่ แต่ว่าเราเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วเราบ่เป็นเราแหละสิบ่กล้าอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยสิบ่กล้าสั่งเราแหละแต่นี่เราก็ยังนั่นแม่นบ่กล้าอุดหนุนเราได้พี่น้อง
ก็อุดหนุนเนาะ อืม
เพราะว่าหนึ่งมาก็จักหน่อยบัดได้เงินมาแต่บ่ได้แต่นี่นี่ก็ยังเราฮู้ว่า อ่าหนึ่งมาก็มีคนเอาเงินให้อยู่ให้ทางเขาน้องไม้แบบมีเงินมีหยังอยู่เราก็ไปเช่นไหนก็มาบังคับเอาน้ำลูกในนั่นในนี่เอาไปซีไว้แต่บอกเขา
ยังว่ามาถ้ากลางวันน้องมาแต่เฮ็ดเวียกยังให้น้องยืมเอารถเขามาไปสี
อืมอืมอืมเอาไปซีมาไว้มันจังนะก่อนไว้ให้มันเป็นข้าวสารโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะแก้ไขปัญหายากได้แบบนี้ เพราะว่า อ่าคันว่าไปเอาเรามาแหละเมื่อคืน เอามาตอนคืนจากโมงจะไปเอาเพิ่นมาเมื่อคืน
ประมาณเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
ขึ้นไปขึ้นมาแล้วพอนอนตากลม
อืม
หนาว
นอนอยู่เลินหันบ่
โดย
เออเขาเจ้าก็บ่ได้ให้เขาไปนอนอยู่ในเฮือนเขา
บ่ เขาเจ้าสิสนหยัง
อืม
คนขี้เหล้า
อืม
อืม
อืมที่เรากับบ้านเฮาก็ทำคือทางเฮานั่นเขาจะให้นอนอยู่อยู่คำนอนอยู่นอกอยู่หยังเนาะ
แม่น
อืมเขาบ่ให้นอนนอกอยู่เดินเออพี่น้องเดี๋ยวไปเอาเพิ่นมาเนาะ
โดย
เอาเพิ่นมาแต่มาแต่มาฮอดเฮือนน่ะมาฮอดเฮือนบ่จังหายคือว่าหายแต่อยู่พุ่น
มาฮอดเรือนแล้วก็ลุกลุกแล้วก็ไห้บัดนี้
อืมมาฮอดเฮือนน่ะนอนก่อน นอนน่ะชอดเมื่อ
มาฮอดเรือนแล้วก็นอนหน่อยหนึ่ง ลุกกินข้าว ลุกกินข้าว กินน้ำมีแรงแล้วก็ด่า
อืม
อืม
อืมอืมแบบมันบ่ได้อันนั่นเนาะแบบบ่ได้สนใจหยังเลยขอแค่ได้ให้แต่ก็เก็บเอาความเก่าหั้นได้มาเว้าดิ
โดย
เก็บความเก่าความที่ว่าเบิ่งของเบิ่งคลิปมันได้เนาะ
โดย
เบิ่งคลิปคือเฮาบอกเฮาสอนแบบนี้น่ะพี่น้องเฮาบอกเฮาสอนนี่เฮาสอนน้องไม้ไปนี่บ่ได้นี่เพิ่นไปเบิ่งคลิปเบิ่งโทรศัพท์โทรศัพท์แล้วก็เพิ่นว่าเฮานี่ว่าให้เพิ่นแนวนั้นแนวนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยที่จริงก็อ่าทีมงานยูทูบเบอร์เข้ามาก็บอกอยากให้เพิ่นเป็นคนฮู้ผู้ดีหั้นแหละให้เพิ่นปรับเปลี่ยนตัวเองตัวเพิ่นหั้นแหละพี่น้องแนวใดว่าแนวใดก็อยู่กับลูกเนาะสี่คนพอสิให้ชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้นเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาบ่เว้าง่ายๆว่า ถ้าเฮาบ่ดึงขึ้นจากจุดจุดนี้นั่นปล่อยให้อันอยู่ตามธรรมชาติหรือว่าตามอันนั้นนั่น แฮ่งสิอันนั้นพี่น้อง
หนักหนาไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นแฮ่งสิหนักหนา
อา
เว้าง่ายๆซะครอบว่าอยากให้อันมีผู้รักผู้ใหญ่ช่วยแล้วก็ให้หลายๆคนมาช่วยให้เพิ่นมองเห็น ที่จริงที่ว่าเวียงเงินเข้ามาถ่ายตอนแรกนั่นก็แค่อ่าลุงแก้วเราเล่าประวัติให้ฟังน่ะซื่อได้พี่น้องเล่าประวัติให้ฟังแล้วก็เรื่องเงินกินเหล้าเมาแบบบ่สนน้ำอ่าลูกน้ำเมียแบบมันบ่มีเงินบ่มีแบบมาเงินแห่ตนแห่โตในครอบครัว
แม่น
ที่ว่านั่นน่ะพอเวียงเข้ามาน่ะ ก็เลยคือเห็นนะก็อ่าคือเห็นแค่ว่าน้องไม้ก็อ่า มีลูกแต่ลูกก็ยังน้อยอ่ามีลูกแล้วก็ลูกก็ยังน้อยแต่ก็อ่าบ่มีผู้เลี้ยงช่วยหั้นนะพี่น้องที่ว่าเวียงเขามาถ่ายอัปเดตมือเด็กเลยย้อนว่าอยากให้ทุกเพิ่นเปลี่ยนเฮาก็บอกอยู่บอกพ่อเพิ่นก็เพิ่นก็ว่าสิยาก็แต่มื้อเฮาเข้ามาถ่ายทำบิดว่าสิยาบ่แล้วก็
กินคือเก่า
ยังคือเก่าอ่าจนเท่าปัจจุบันนี้เนาะ
โดย
อืม
อ่ายามื้อนั้นอ่าสองมื้อเนาะสองมื้อที่ข้อยเข้ามาเราว่าบ่ได้กินเนาะ
โดย
อืม
ก็เริ่มแบบว่ามางงมางิ่งมาว่าสิไปหาเผาถ่านเผาหยังมาตีผ้าแต่ว่ากลับมาหนักอีก อืมเออพี่น้องเอ้ยนี่แหละอ่าปัญหาที่ว่ามันยากแก้บ่ตก อืมๆก็เป็นแบบเป็นไปได้สมมุติว่าได้เฮือนได้ชานน่ะดีเป็นตุกเป็นตักก็ดีนี่ อาจสิอ่า เอาไปอยู่พุ่นเนี่ยบ่ให้เลาเข้าไปใกล้เลยเว้าง่ายๆซะตัดไปซั่นแหละจนเฒ่าเอานั่นน่ะจั่งเอามาให้เรากินแต่บ่ต้องนะเงินเงินนี่ถ้าอ้ายว่าคำเล่าขอวันนี้ให้เจ้าห้ามห้ามเด็ดขาดแล้วบ่ให้เรา
เดี๋ยวนี้บ่ได้ให้เลามื้อเช้านี้เขาเจ้าเอาให้เลาจึงเอามาให้ข้อย
อืม
อืม
อืมยังดีอยู่เรา ยังดีอย่างหนึ่งเด้นี่
โดย
เราเอาเขาเงินประกันภัยมาให้เราบ่เชื่องไว้เองเลย
เลา
อืม
เพราะว่าเห็นอยู่แต่ว่าเลาเป็นคนจับเอา
อืมอ๋อแบบว่าเขามาให้ฮอดเฮือนเจ้าก็เห็นคือกัน
ทำอิฐ โดย มีแต่กับเลาเว้าว่าอยากปันกันคนครึ่ง บ่ให้เลา
อืมอืมอืมบ่ให้บ่ให้ เอาไว้ชื่อข้าวชื่อน้ำไว้ชื่ออันนั่นชุมเจ้ากิน
ของ อาหารการกินดีกว่าเนาะ
แม่น
ให้เลามีแต่เลาสิไปซื้อเหล้าอย่างเดียวหั้นแหละหะ
ก็บอกเลาว่าไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน จักหน่อยข้าวตัว
แม่น
อา
นี้เบิดสิกินไสวะ
แม่นเอานี่
โอ๊ย เพิ่นว่าปันกันโลด ปันกันโลดเลย สิหาต่างหากเพิ่นว่า
บ่บ่บ่มีดอกหาเราสิหาใช้คำเมาหัวดาน้ำแบบนี้ตลอดเนาะ
อืม แม่น
อ่า
มีแต่สิไปหาหนี้มาให้อีก
หนึ่งมา แม่นอันนี้อ้ายสิขอเว้าเลยถ้าว่ามันแบบเราบ่เปลี่ยนแปลงหรือว่ามันเราวุ่นวายหลายๆนี่นั่นคือผู้ใหญ่ผู้เพิ่นช่วยนี่ก็เพิ่นปวดหัวนี่เพ้อๆนี่ มันสิบ่มีผู้อยากช่วยเด้ถ้าว่ามันการเปลี่ยนแปลงเราบอกส่ำใดก็มีแต่ว่าเราให้เนาะ
แม่น
เราบอกเราสอนมีแต่ว่าเราให้ มีแต่ว่าคือ FC เพิ่นแนะนำมาได้ห้ามห้ามบ่ให้เราเอาลูกอันบ่ให้เอาน้องเจ้าเมื่อผู้น้อยได้จากเมื่อน่ะให้เราเมื่อแต่โตคำสิเมื่อบ้านก็
อืม
จักหน่อยสิไปขึ้นรถขึ้นหยังก็ลืมลูกลืมหยังกระเบอกระบ้างได้บัดนังเทื่อเด็กน้อยมันบ่จักหยังมันแล่นออกไปทางออกไปถนนรถตำมาหยังโอ้ยแล้วเนาะ
แม่น
คือว่าอันนี้ FC เพิ่นเป็นห่วงแฮงอันนี้เด้เพิ่นย้าน
ห่วงก็ ห่วงลูกห่วงเต้าเพิ่นแหล้วเนาะ
อ่า แม่นห่วงผู้น้อยย้านเราไปขายว่าง่ายๆซะ
แม่นเว้าบ่ได้เดะเนาะคนเรา
อืม มันคือคนเมาเด้เมาแล้วมันขาดสติมันเฮ็ดได้ทุกอย่างบางคน
แม่นแม่น
อืม
ลงหน้าลงหลังจักหน่อยเนาะ
โดยอืมๆจะว่าแบบนี้มาจากเงินเขามาเห็นความเป็นอยู่ที่มันนั่นโอ้เนาะบัดนี้แหละอันน้องชุมเจ้าพวกเว้นพวกผู้ชายหั่นก็บ่ได้ เขาก็บ่ได้ชนบ่
เขาบ่ได้สนนำพ่อซ้ำ เขาว่าเมื่อยบอกแหละ
โอ้
บอกก็บ่ฟัง
โอ้
เฒ่าสิตายแล้วก็ว่ายังบ่จักหยัง ก็บ่จักแนวสิบอกแหล้ว
อืม
เนี่ยเจ้าก็บอกน้องนำแบบว่าเบิ่งเอาแนวใดมันอันนั้นเว้ยอย่าไปกินในเรื่องเหล้าเรื่องยาเนาะ
แม่น
อ่าผู้ชายแนวใดมันบ่ดีก็บ่อยากให้เฮ็ดย้านมันเป็นมาแล้วมันเป็นคือกันโลดเดะเดี๋ยวนี้ไปเกี่ยวข้าวบ่ผู้หนึ่ง
โดย ไปเกี่ยวข้าว
น้องน้ำนะ
โดย
อ๋อเกี่ยวข้าว
ยังยังใครแต่ว่าน้องก็อั่นพอหากินช่วยกันเนาะ
คือ อืม
แนมว่าน้องก็บ่เป็นผู้เป็นคนนี่พอแรงอีก
โดยหาอยู่หากินช่วยกันค่าสองมื้อสามมื้อแล้วก็แต่ไปใช้มองมื้อบ่ถึงก็บ่ได้ไปหากินเลยเนาะ
โดย
อืมบ่ได้หากินเลย อุกใจบ่แต่ละมื้อแบบเราเห็นสถานการณ์ใน
อุกใจกลางคืนนอนเราบ่หลับ อุกหลาย
ในครอบครัวเรานี่เนาะ
โดย
อ่ามันรู้แบบอ่าสถานการณ์แบบว่ากับพ่อแบบบ่นั่นน่ะมันเห็นมันปวดหัวเนาะ
อืม
โดย มื้อวานนี้ก็บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ
เบิ่งลูก เจ้านะ
โดย
อืมให้ลูกได้จะป้อนข้าวอยู่บ่
ป้อน
กินกับหยังลูก
กินไข่
กินกับไข่
โดย กับต้มหมี่แล้วก็จ้ำน้ำหมี่ป้อน
อ๋อ อืม มีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้โศแบบปวดหัวอยู่แทนที่แบบว่าเรามีเรื่อง อ่า ที่ว่าดีใจเข้ามาแบบมีเรื่องผู้ใหญ่มาหยังเพิ่นช่วยเนาะเพิ่นเอาไผพงไผผ้าให้ก็จนบ่ได้ออกไปเบิ่งเนาะ
โดย
เพิ่นเอาไผผ้ามาหยังเข้าไปไว้นิ่งไว้ไว้สิเตรียมไว้ลงเรือนลงหยังก็จนบ่ได้เข้าไป จนน้องหมายว่าง่ายๆว่าจนออกไปก็แต่มื้ออันเฮ็ดหัวพุ่นมาจ๊ะ
โดย
เนาะออกไปแต่มื้อเฮ็ดหัวได้ก็บ่ได้ออกไปเลย
โดย
อื ออกไปก็แต่มือเฮ็ดหัวผู้บ่ได้ออกไปเลยแบบ ถึงสิมีข่าวดีเข้ามาก็ยังเฮ็ดให้เรื่องกุ้มใจอยู่ได้พี่น้องแบบอ่ามันแบบบ่ง่ายๆว่าไปนำกลางบ้านท่านยานี่ก็จากอายคนนะคำว่า พอเฮาแบบสิแหละไปก็เมานอนกลางบ้านเนาะ
แม่น
วานนี่ก็ลูกน้อยผู้น้อยอ่านอนให้ตาตูบตาโปก็อ่าบ่จัก
บ่ได้สนเนาะ
บ่ชนนะเราบ่ได้ลุกไล่เนาะวานนี่เนาะ
โดย
อืม
ลุกบ่ไล่เลยเนาะ
เมาจนขาดสติเลยเว้าแล้วก็เนาะ
โดย
แม่นขาด
บ่รู้อิหยังเลย
ขาดสติแบบบ่ฮู้หยังเลยเมื่อวาน
อืม
หากแต่ว่าเรานอนเดี๋ยวนี้
โดยเนาะ
แบบอันปู่ย่าน่ะยังอยู่บ่
ยัง
อยู่อยู่บ้านพุ่นหั้นนะ
ยังเขาบ่ได้สนนำเขา ทางเขาก็เมื่อยบอกแล้ว เมื่อยบอกเมื่อยสอนก็เลาบ่ฟัง
โอ้
ตอนแม่ยังก็แม่บอก แม่เมื่อยแต่บอกแล้ว แต่ว่าเขาก็ว่าถิ้มแล้วอยากเฮ็ดแนวใดก็แล้วแต่
เราโทรมาบอกทาง
อืม
โดยมอบให้
ปู่ทางย่าบ่
โดยมอบให้กองหลอนโลด คันมันบอกบ่ฟังปู่ย่าเว้า
อืม
เพิ่นมีแต่ว่ามอบให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อยากเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ด
โดย
โอ้อืมหนักบ่ได้เนาะกินเหล้ากินหยังนี่ก็เนาะ
อือฮึ
เลาให้บ่ได้
เหล้า
เลาว่าดินอิหยังเลาก็สิขาย
ขายฮอดดิน
โดยขายเบิด
ดินเรือนที่อยู่นี่บ่
เราสิไปอยู่ไสเอ้า
อา
แล้ว แล้วกูสิมาอยู่นำพ่อนำแม่กูให้ ให้สูหาบ่อนอยู่ใหม่เลาว่ะ
โอ
เอ้ออืมโอ้เราสิขายนี่ออกไปแล้วเราสิเมื่ออยู่นำพ่อนำแม่เราพุ่น
คันเลาขะ
โดย
แล้วเจ้าเว้าอยู่บ่ว่าข้อยบ่ได้ให้เมื่อได้น้อง
เว้า
แล้วเราว่าแนวใด
เว้าแล้วก็ว่าบ่เห็นแล้วกูสิเอาเมือผู้น้อยหั้น ลูกกูมึงอย่าเฮ็ดหยังใส่ลูกกู
อืม
เอ้าแนวอันเราเบิ่งคักแล้วว่าเจ้าดูแลบ่ได้บ่ได้เว้าบ่
เว้า กูบ่สนเลาว่ะ ลูกกู
อืมอืมๆๆเว้าง่ายๆว่าเราเตรียมตัวสิขายอยู่แล้วนะดินนี่คำว่าว่าน้องๆนี่มีเรือนออกไปอยู่แล้วนี่
โดย
เราสิขายขายนี่ข้อยเว้าเลยฟันธงเลยคำว่าคำว่าเราขายนี้แล้วเมื่ออยู่พุ่นพ่อแม่สมมุติว่าพ่อแม่บ่ฮักบ่แพงเนาะสมมุติว่าเราเมื่ออยู่พุ่นนี่เขาไล่หนีมานี่บ่มีหม้องอยู่นี่อ่าสิไปวุ่นวายกับลูกอีกคือเก่านั่น
แม่น
เจ้าแนวใดก็ให้เจ้าจึ้งตัวนี้ไว้ให้สิบอกเจ้า ดินนี่คำคนยังมาชื่อนี่จะบอกไว้เลยชื่อบ่ได้เนาะ
แม่น
คำว่านะเพราะว่าน้องนุ่งเฮาได้ยังหลายคนจะบอกนำผู้ชื่อนะบ่มีแพ้กล้าชื่ออ่าคำมีแต่เราผู้เดียวนี่พยานการชื่อการเช่นการขายนี่ก็อย่างน้อยมันขันต่ำมันก็ต้องมีผู้หนึ่งสองคนเนาะทาง
โดย
แม่นเป็นพยานหลักฐาน
ลูกยอม อ่าทางลูกยอมนำได้เพิ่นจังกล้าซื้อ
อืม
คำลูกบ่ยอมนี่ เราก็ขายบ่ได้คือกัน
แม่น
เพราะว่าบอกง่ายๆว่าเราขายแบบอารมณ์ชั่ววูบของเรา
สูน่ะบ่ได้หยังจักคนเลาว่า กูบ่ให้สู
อืม
เออ
สูอยากหนีไปทางใดก็หนี
โอ้
เอ้อเนาะเมื่อยนำพอเวียงเองก็ได้พี่น้องเอ้ยถ้าเป็นเกิดเรื่องแบบนี้แทนที่มีผู้รักผู้ใหญ่มา
ตอนแม่ยังก็ร้ายกับแม่แล้วก็มานอนเรือนหลังนี้แหละบ่มีไผบ่มีหยังก็พากันนอน
ไปนอน
เออ
โดย
แม่เจ้านะ เจ้าเลย
นอน
นอนนำกันอยู่นี่เพื่อนหลังห้างนี่นะเอ
อืมให้เลาหานอนอยู่เรือนตัวนี้
อ อืมไล่ชุมเจ้ามานอนอยู่นี่พวกน้องพวกหยังพวกผู้ชายนี่
มาเบิด
เออ
อืม
พากันฮุบมานอนอยู่พี่ที่แจ็คมือมาใหญ่มานอนอยู่นี่
สองสามมื้อแล้วก็เลาอยากร้ายก็มาคือเก่า
อืม เราบ่มาง้อเอาคือว่าชุมเจ้าตั้งมือ
ตัง
บ่มีพากับพากันอยู่อีกนะติ
โดย
เออเออมีแต่คำว่าคืออันนั่นน่ะแหละทำเราอย่างเมื่อนะให้เราเมื่อหากจนเท่าเห็นเราขึ้นรถผู้ใดเจ้าชุมเจ้ายังเอาเงินให้เราเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเอาเงินให้เราอยู่นี่นี่เราย่างออกไปห้องห้างค้านี่ไปเมาอยู่หันนะแม่นบ่ได้เมื่อ
ไปซื้อเหล้า อ่า มีแต่ไปส่งเลาคันเลาอยากเมือไปส่งให้เลาขึ้นรถลัดรถให้เลาเนาะ
แม่น แม่นไปส่งให้เราขึ้นรถ
อ่า
แล้วรถก็สิกินในรถเมล์คือเก่า
แหละ
กินบ่เจ้าก็ต้องจ่ายให้เขาเลยค่ารถน่ะบ่ต้องให้เลาเงินน่ะ
เออค่า ค่ารถฮอดใช้ฮอดอัน
อ่า
ฮอดบ้านแล้วก็สิได้จ้างเข้าบ้านอีก
ฮะ
สิได้จ้างเข้าบ้านอีก
เนี่ยทางเข้าบ้านยาคำเมื่อฮอดพุ่นเนี่ยเราบ่มีเงินมาไผจะเอาเรามาเนาะ
อืม
คำเมื่อฮอดพุ่นมันก็ไกลเด้อ
อืม
เลาก็เอาเงินนำพ่อนำแม่เลามา
เด้
ไกลเติบบ่บ้านเราอยู่บ้านใด
บ้านโพนเนีย แขวง แขวงคำม่วน
โอ้
ไกลเด้อ
จ้างรถไปแสนปลาย
อืม
เว้าง่ายๆว่าให้เราเมื่อให้อันให้พ่อแม่เราบอกเราก่อนเนาะ
แม่นให้เรามาตั้งสติเนาะ
แม่น
มาคิดเบิ่งก่อน
เพราะว่า
เลาเมือตั้งสติหลายเทื่อแล้วเลาก็บ่อยาก
หลายเทื่อแล้วมาตั้งสตินี่เนาะ
โดย แม่เคยหนีปะเลาเทื่อหนึ่งแล้ว เลาก็
อืม
เออ
คือเก่า เลาไปนำ
อืมๆๆๆเออพี่น้องเอ้ยยากเนาะยากนำอ่าครอบครัวแบบบ่เป็นหลักเป็นฐาน บอกในใดก็คือเก่าหั้นแหล้ว
ขาดผู้นำครอบครัวเนาะ
แม่นเว้าง่ายๆว่าบ่อันนั้นเลยลูกเต้าก็มีแต่น้องหมายนี่เป็นผู้ใหญ่แน่ก็พวกนั้นเขาก็บ่สนแต่คำพ่อเว้าอยู่หลายมีแต่เขาสิหาทางหนีเนาะ
อืม
อ่าพวกผู้ชายก็ มีแต่นั่นหั้นแหละอ่าเรื่องดินเรื่องหยังก็พยายามห้ามหั้นแหละบ่อยากให้เราขายทำขายแล้วเบิดเดี๋ยวชื่อเดี๋ยวเราสิไปบนชุมเจ้าข้อยเบิ่งเมื่อพุ่นเขาเบิ่งนำเขาเบิ่งนั่นพ่อแม่ย่างเขาเบิ่งเขาเว้าเราหน่อยหนึงเราก็สิหนีมาพี่โดดเรามีบนนั่นได้จ้ะเนาะน้องชาย
แม่น แม่น โดย
เขามาพ่อแม่เว้าหน่อยหนึงโอ้ยเมื่ออยู่เรือนนำลูกกูว่ะ
อืม
เป็นไปแบบนั้นนี้โอ้ยยากอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีแต่ว่าระบาดเราอันช่วงเมาก่อนอ้ายสิเข้าไปลมกับเราแต่นี่ยังบ่กล้าลมมัน เราเมาจักหน่อยเราสิให้เนาะ
แม่น
อ่า
โจมกระโตกข้าว ลุกกินข้าวก็พากระโตกข้าวล้มกบหัวตัวเอง
มื้อเช้านี้
โดย
โอ้ย
อืม
เออมีแต่ว่าให้เราช่วงแหละเฮาสิเข้าไปลมกับเราอั่น
หนักปานนั้นเนาะ อา
ช่วงบ่ายๆเราสิบ่ช่วงบ่สิบอกเราจะมีแบบว่าในเรื่องที่ว่าเฮามาถ่ายคลิปหรือก็เฮาเว้าไปในคลิปให้อยากอันนั้นก็อยากให้เราเป็นคนรู้ผู้ดีหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ก็
โดย
คันสิเว้าบอกก็เลาคือเก่า บอกไผไผก็บอกเบิดแหละ
อืมบอกกันตอนบอกเราก็โดยโดยอยู่เนาะ
โดย โดย
แล้วเราก็คือเก่าพอ
เออเนาะ
เอ้ยเหล้าเข้าเส้นเลยเว้าง่ายๆก็เนาะ
อันนี้แหละเพิ่นเว้าว่าเราเข้าปากความย่างบ่มีเนาะ
ยาก อา
มันลดอันนั้นข้อยลดอันว่ากำลังว่าสิสนับสนุนเราตีผ้าตีมีดอยู่วันนี้น่ะเลยบ่อยากกล้าได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่อันเรื่องเงินเรื่องหยังก็จะไว้ทั้งเรือนทั้งหยังมันเราสิบ่รักเอาบ่เนาะ
อืม
บ่
ฮะ
บ่รู้
เราบ่เคยจักเทื่อบ่เคยลักเอาเงินเคยบ่
เคยเหียอยู่
ฮะ
เคยเหีย
อ่า
อืม
เนาะ
แม่น
ระวังระวังไหนข้อยว่าคำมีเจ้าคำมีถุงพายนะอยากให้เจ้าพายถุง
ก็เก็บไว้ติดตัวดีสุดเนาะ
แม่นเก็บไว้ติดตัวดีที่สุด
คืออนาคตมันบ่มีห้องบ่มีหยังเด้
แม่นเรือนบ่มีกุญเจียวกุญแจ
อา
ประตูมีบ่ถ้าประตูดอก
ประตูมีบ่มีหรอก
อ่า
ประตูทางนอกก็เพิ่นเอาตีนยันที่เบิดเลยเมื่อคืนนี้
อืม
เออ
ย้านฮอดประตูเมื่อคืนนี่ก็
เอาไป ประตูเข้าห้องเจ้านะ
โอ้
อื้อ ประตูตัวตัวนอก
แต่ปกติเพิ่นนอนอยู่ไส
ปกติบางทีเพิ่นก็นอนนอกบางทีก็นอนใน
อืม
ห้องเจ้าน่ะบ่ได้มีประตูล็อกบ่
บ่มี
อืมนั่นแหละ มีแต่ว่าหากระเป๋าพายเนาะ
แม่น
อ่าหากระเป๋าพายแล้วให้อันเจ้าเก็บไว้ติดตัวยังบ่อยากให้อันไว้ไปจักหน่อยมันเหี่ยมานั่นยากยากหยังหนึ่งมาบ่มีเงินซื้อนมให้ลูก
แม่น
สำคัญที่สุดเดี๋ยวเจ้าสิไปหาใช้เนาะ
โดย
ไปรับจ้างคนมันมาหยังก็ลูกเจ้ายังน้อยบาด
แต่ น้อยเขาเบิ่งเลาเมาแรงเลาก็สิจี้เอาเงินตัวเขาเจ้ามาช่วยอีก
อืม
เนาะช่วยกันนะ เจ้าก็เว้าได้เงินประกันภัยแม่เราอ่าแล้วเราบ่มีสิทธิ์ว่าสิอันนั้นได้อันนั้นเนาะ
แม่น
อ่าเราก็ไว้ใช้สิ่งมันจำเป็นจักหน่อยวันศีลวันพรนี่เราลงไปอั่นเฮ็ดต้นเฮ็ดกันเฮ็ดบุญให้แม่เราก็เว้าไปสิให้แม่เราสิได้กินข้าวกินน้ำอ่าอืม
คือน้องไม้ก็บ่มีบัญชีบ่ซะ
บ่มี
อ่ามีบัญชีพอได้เอาเข้าไว้หั้นน่ะเนาะ
มันอยู่บ้านนอกบ้านนาเราเพิ่นบ่ค่อยนั่นดอกพี่น้อง เอออะมีแต่ประมาณนี้แหละเนาะน้องสุชัยเนาะ
โดย
ประมาณนี้แหละน้องไม้
มีแต่สู้ๆ
ไปสู่เป็นกำลังใจให้
อ่า แม่น
อืมบ่ต้องนั่นคืออ้ายบอกนั่นแหละยังดีเด้อเจ้า <laughs> ยังไปเอาเราคือแค่คำว่าคืออันน้องๆผู้ชายน่ะข้อยว่ายังครับเข้าป้าให้นอนอยู่พุ่นเลย
เออ เอาเพิ่นให้นอนหนาวอยู่หั้นจังอยู่หั้นแหละเนาะ
แม่
คันยามหนาวนี่แฮ่งอั่น
จักหน่อยพ่อบ่ พ่อตายเพิ่นแฮ่งสิยาก
คำพ่อตายใช้ดินหมู่บ้านแห่งเสียกล้วยให้เขาเนาะในหมู่บ้านนี่ได้ยินเขาเว้า
อา
โดย
คำไปตายใช้ดินคนอื่นนี่เสียกล้วยได้อยู่บ้าน
อืม โอ
ข้อยก็
้
เห็นแต่ส้งขาสั้นนุ่งแต่ส้งขาสั้น ส้งแขนยาวเสื้อก็บ่รู้ไปทางใด
ทิ่มเลยเชือก
เห็นเลย
เออ
ดีแต่บ่แก้ส่ง
เนาะ เออพี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีเด้อโดยอ่ะพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดยอะสบายดี อ่ะพี่น้องเนาะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเออมีแต่ว่าถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดคันว่าเพิ่นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก็คือสิดีพี่น้องเนาะคันเพราะว่าตามที่น้องไม้เว้านี่เพิ่นอยากขายดินเรือนตัวนี้พี่น้องเนาะเพิ่นอยากขายออกไล่ลูกไล่เต้าหนีหมดพี่น้องเนาะอ่าเอาโอเค พี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดก็ถ้าติดตามรับชมนำกันคลิปต่อไปนะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี。